เราจะมาสาธิตสื่อการเรียนรู้ทักษะชีวิต เกมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ ก่อนที่จะรู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกค่ะ
นี่เลยฮะ ชิ้นที่สำคัญมากนั่นคือตัวบอร์ดเกมนั่นเองครับ
ค่ะและชิ้นที่สองค่ะ
ครับผม เป็นตัวลูกเต๋าสำหรับทอยและตัวเดินของเกมนี้นะครับ
ค่ะ และชิ้นที่สามคืออะไรคะ
สุดท้ายครับนี่ครับจะเป็นตัวคู่มือนะครับ หรือว่าคำอธิบายในการเล่นเกมนั่นเองครับ
ครับผม
ค่ะและถ้าทุกท่านเห็นทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันไม่ต่างกับเกมงูตกบันได แต่อรรถรสของเนื้อหามันจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะ เราเริ่มสาธิตกันเลยดีกว่านะคะเราจะแบ่งทีมนะคะ
ครับผม
ผู้เล่นออกเป็นสองทีม
ครับ
นะคะ วันนี้เรามีแค่ทีมละหนึ่งคน แต่ถ้าเราอยู่ที่ห้องเรียนนะคะ เรามีทีมละห้าคนสิบคนรวมเป็นหนึ่งทีมด้วยกันได้นะคะ ดังนั้นไม่มีการเป่ายิงฉุบใดๆนะคะ กำหนดเลยค่ะ มารดำทีมฝั่ง A ค่ะ
ทีม A ครับ
นะคะทีม A นะคะ เสียงปรบมือด้วยอ่าและทีม B ค่ะพี่เคโลค่ะ
ครับผม
ปรบมือค่ะ
ครับ
ตัวเดินค่ะ สองตัวนะคะ ส่งให้ทั้งสองฝั่งนะคะ และผู้โยนค่ะ เราจะเริ่มจากฝั่ง A ก่อนนะคะอ่าตกกติกาคือกติกาคือนะคะ ทีม A และทีม B จะสลับกันเดินนะคะ โดยผ่านลูกเต๋าเมื่อลูกเต๋าทอยได้หมายเลขเท่าไหนนะคะ ก็นับจากช่องที่อยู่และเดินไปตามนั้น ถ้าตอนนี้อยู่ช่องที่หนึ่งนะคะ และโยนลงหมายเลขห้า เราจะเดินไปอีกห้าช่องนะคะ ลงไปอีกห้าช่อง ตอนนี้และเมื่อตกช่องไหนค่ะ สิ่งที่สำคัญคือทุกคนจะต้องอ่านช่องนั้นพร้อมกันว่าข้อความในช่องนั้นเป็นอย่างไร จากนั้นกรรมการนะคะ ก็จะถือโพยเนี้ยค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วอ่านตามนะคะ ให้สัญญาณ หนึ่ง สอง สาม ทุกคนอ่านตาม นี่คือสิ่งที่จะเป็นเนื้อหานะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ บางช่องจะพิเศษสุดคือ เมื่อตกช่องนี้แล้วให้ทำอะไรต่อนะคะ ทีนี้เราไปเล่นกันค่ะ เราจะเริ่มจากทีมฝั่ง A ค่ะ โยนก่อนนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โยน ตกหมายเลขที่
อ่า ได้สี่ครับ
สี่นะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ครับตกหมายเลขห้าครับ
อ่า ตกหมายเลขห้าค่ะ อ่านหมายเลขห้าพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สื่อสร้างสรรค์คือ
สื่อสร้างสรรค์
มีลักษณะริเริ่มในทางที่ดีนะคะ ตามกำหนดจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน กำหนดให้ทีมที่ตกช่องนี้ แสดงท่าทาง ห้าคำ ห้าข้อที่พ่อสอนค่ะ ดังนั้นทีมที่หนึ่งพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
อ่ารหัส ห้าคำ ห้าข้อที่พ่อสอนร่วมมือ สามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงห้าคำห้าข้อที่พ่อสอนหนึ่งมีความรู้สองมีคุณธรรมสามมีความพอประมาณสี่มีเหตุผลห้ามีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีโอ้เยสสุดยอดมากค่ะตานี้มาถึงทีม B ค่ะ
ครับผม
ตกหมายเลขที่เท่าไหร่เอ่ยเชียร์กันหน่อยเฮ้
หมายเลขห้าครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ช่องหมายเลข
ช่องหมายเลขหกค่ะอ่านช่องหมายเลขหกพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามปลอดภัยคืออะไรนะคะสื่อปลอดภัยหมายถึงสื่อที่มีเนื้อหาที่ไม่ขัดหรือละเมิดต่อกฎหมายซึ่งสามารถจำแนกโดยอาศัยกฎหมายที่มีผลต่อการจัดการปัญหาเรื่องสื่อที่ไม่ปลอดภัยกำหนดให้พูดคำว่าโอเคนะลูกนะเออเอาทำท่าด้วยทำท่าด้วยพร้อมนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
โอเคนะลูกนะ
เย้ตอนนี้ค่ะมาถึงฝั่ง A ค่ะพร้อมนะคะพร้อมนะคะพร้อมโยน
ไป
ตกหมายเลขที่
สี่ครับได้สี่
อ่าได้สี่
หนึ่งสองสามสี่ครับ
ตกหมายเลขเก้านะคะ
ได้ มาตรฐานชุมชน
มาตรฐานชุมชนนะคะตกช่องมาตรฐานชุมชนคืออะไรขณะนี้ถ้าดูนะคะดูที่หน้าจอเลยค่ะเราจะมีตัวอย่างของคู่มือเนี่ยค่ะอยู่ที่หน้าหน้าจอดังนั้นท่านผู้ชมคะเราอ่านพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามมาตรฐานชุมชนคืออะไรระเบียบกติกาการอยู่ร่วมกันของแต่ละชุมชนค่ะตกหมายเลขเก้านะคะในกระดานจะเห็นนะคะว่ามีบันไดขึ้นดังนั้นเมื่อตกช่องไหนที่เจอบันไดให้เราขึ้นไปหมายเลขต่อไปได้ดังนั้นตกหมายเลขเก้าไปต่อหมายเลขยี่สิบสี่เลยค่ะอ่า
สี่ครับนี่
หมายเลขยี่สิบสี่นะคะเขาบอกว่า
แชร์หนังฟรีผิดลิขสิทธิ์ครับ
แชร์หนังฟรีผิดลิขสิทธิ์นะคะมีข้อกำหนดไว้ว่าการส่งลิงก์ภาพยนตร์ในสื่อโซเชียลมีเดียหรือแอปพลิเคชันใดๆที่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ตามพรบลิขสิทธิ์ฐานกระทำซ้ำและหรือเผยแพร่ต่อสาต่อสาธารณชนมีโทษปรับสูงสุด สองแสน บาทกำหนดให้ผู้ที่มามาตกช่องนี้หยิบบัตรปลอดภัยหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเรามีบัตรปลอดภัยมอบให้นะคะสะสมบัตรปลอดภัยไว้มากจะมีคะแนนพิเศษในช่วงท้ายนะคะตอนนี้มาที่ทีม B ค่ะ
ครับผมถอยครับนับหนึ่งสองสามไป ช่องหมายเลขหกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหก
อ่าตกหมายเลข
อ่าตกหมายเลข
สิบสองครับผม
สิบสองนะคะอ่าดูหน้าจอเลยหมายเลขสิบสองนะคะมีคำว่าอะไรทุกคนอ่านพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม
โดนสแกมหลอก
โดนสแกมหลอกค่ะเขาบอกว่าการสแกมค่ะคือการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตอีกแบบหนึ่งนะคะเช่นหลอกให้ร่วมทำธุรกิจด้วยหลอกว่าเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลหลอกให้ช่วยเหลือเป็นต้นถ้าช่วงนี้ค่ะทุกคนจะเห็นสิ่งนี้อยู่ในออนไลน์ของเราแน่นอนผ่านไลน์บ้างผ่านเฟซบ้างนะคะดังนั้นต้องระวังค่ะกำหนดให้ผู้มาตกช่องนี้หยิบบัตรปลอดภัยอีกหนึ่งใบค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะตอนนี้เราสาธิตให้ทุกท่านชมเท่านี้ก่อนนะคะดังนั้นเกมแพ้เกมชนะค่ะถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาน้อยตัดจบที่แบบนี้ก็ได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อจบที่ช่องไหนนะคะใครเดินได้ไกลสุดทีมนั้นชนะหรือถ้ามีเวลาช่วงพักเที่ยงก็สามารถนำกิจกรรมนี้ค่ะไปทำกิจกรรมช่วงพักเที่ยงได้นะคะหรือแม้กระทั่งคุณครูทุกท่านถ้าเราอยู่ในระบบออฟไลน์เนี่ยค่ะเราสามารถใช้เกมนี้นำเสนอกับน้องได้แต่ถ้าเราอยู่ระบบออนไลน์ก็เราทำในรูปแบบนี้ก็ได้นะคะโดยให้น้องๆอ่านจากหน้าจอแล้วเราก็อธิบายข้อมูลตามนี้พร้อมกันนะคะนี่คือสาธิตเกมสื่อการเรียนรู้ทักษะชีวิตเกมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะและขอให้ทุกคนนี้สามารถดาวน์โหลดสื่อนี้ได้ที่ไหนคะ
ครับ สร้างสรรค์
หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พอเพียง ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ
ค่ะและต้องบอกว่ายังมีกิจกรรมนวัตกรรมทางด้านสื่อของมูลนิธิครอบครัวพอเพียงอีกหลากหลายนะคะดังนั้นก็สามารถที่ดาวน์โหลดได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกช่วงต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ